แล้วเนาะ
แล้วเขานับเวลาเราตั้งแต่ตอนไหนอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่แบบว่าประทับใจที่สุดแล้วก็ไม่เคยเกิดมาก็ไม่เคยมีใครทำให้แบบนี้นะ คือแบบ คือพรุ่งนี้มันจะเป็นวันเกิดอ้อใช่ไหม
จะดีแล้ว
แล้วทีนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันตื้นตันใจเว้ยคือแบบ
เป็นตันใจ
เปิดเข้าห้องมานัดกับเพื่อนจะทานข้าว เปิดเข้าห้องมา เพื่อนทำให้แบบนี้เว้ย เฮ้ย เพื่อนทำให้แบบนี้
ไม่เคยทำให้ใครเลยนะ
แล้วเพื่อนคนนั้นน่ะ แกดูไว้เฮ้ยดู
ไม่น่าบานจังเลย
แกดูเพื่อนคนนี้คือแบบ ดูสิ
ไม่รู้จะพูดอะไร
พี่ มีมีมีอะไรจะบอกเพื่อนกับเพื่อนไหม
คือเขาเรียกอะไรอะอยากให้พี่อ้อมมีความสุขมากๆอืมอะไรที่หนูทำไม่ดีหนูก็ขอโทษขออภัยที่ที่ผ่านมาเนาะอะไรที่ทำไม่ดีหรือล่วงเกินอะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มต้นกันใหม่
โอ้ยไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่นะคะคือ
เหมือนแฟนเลย
เหมือนแฟนเลยรักจะบอกว่ารักน้องคนนี้เหมือนกันอะไรที่แบบเราไม่เข้าใจเหมือนกับแบบสมมติเราเป็นเพื่อนกันเนาะอะไรที่ไม่เข้าใจเคลียร์ๆกันนะเพราะถ้าเราไม่เคลียร์เราจะไม่มีเพื่อนที่แบบดีๆแบบนี้
อืม ใช่ ต้องเคลียร์
เราก็มีความรู้สึกแบบ ไม่เคยมีใครทำให้แบบนี้เนาะ
อืมดีใจ
ดีใจมากเลยแบบว่าดีใจมากเลยอะคือแบบดูดิเฮ้ยไม่เคยมีดูดิไงก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่แบบ
เอาหล่น ค่ะ
อยู่มากันมาถึงวันนี้สามสี่ปี
รู้จักกันกี่ปีแล้วอะ
สามสี่ปีเนาะ
เกินนะสี่ปีเออน่าจะสี่ปีสี่ปี
เกิด สี่ปีโอ้ดูดิสี่ปีทำให้ขนาดนี้คือ เราก็ไม่เคยจะคิดหรืออะไรคาดหวังอะไรขนาดนี้นะแต่แบบว่า
ชวนมาดินเนอร์
เออชวนมากินข้าวแต่แบบผลที่ได้ดูดิ คือเพื่อนๆดูสิ
เตรียมไว้ล่วงหน้า
เออดูเอานะคะ สวยมากอะแบบแทบร้องอะน้ำตาซึมไปแล้วอะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดี
ก็ อยู่แบบนี้กันไปตลอดโอเคเอ้ยไป
เหมือนแฟนเลยอะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Birthday Happy birthday Happy birthday to you เปล่า การวันเกิดวันนี้นะคะ นะคะขอให้มีความสุขมากๆที่อะไรที่ทำไม่ดีขอให้แบบขอให้ให้อภัยเนาะเออแล้วเราเริ่มต้นกันใหม่นะ ค่ะโอเค
Birthday to you
ทำไมไม่โฟกัสอ่ะ
มันต้องอยู่ไกลๆอย่างเดียวเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากมากๆเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
อืม
ไม่ได้เมา
แต่ไม่เหมือนเดิม
วันเกิดยังไม่ขนาดนี้เลยวันเกิดตัวเองอะ
เออ
พี่อ้อมเข้าไป
พี่ออกเข้าไป
Happy birthday to you เออ
เอามึงเปิดเร็วๆเซ่
เมาแล้วเนี่ย
โอ้แค่เมา
เมา
เชิญครับ
เฉยๆเนี่ย
ยกอย่างเดียว
Happy birthday
เจอแหกปากใส่เลย
เซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เมาปะเนี่ยเมาไหม
ไม่เหลือ
เมาสิ
โอ้ย
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์
สบาย สบายสบายโอ้โห
โอ้ยอย่าร้อง
โอ้โหน้ำตาแตกนะ งานนี้ต้องมีน้ำตา
แหกปากใส่เลย
โอ้โหนั่ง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 
อ้าว
โอ้
จะ
ย
พี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อจะแค่สั่นไฟ
มีด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรวะแฮปปี้พี่
เออ
พี่พี่พี่หายพี่หายพี่
พี่ ไปแล้วอ่ะ ไอ้เด็กไหนแกบอกไม่มาไง
พี่เหรอ
โอ้เหมือนกล่องไม่บอกไม่มาใช่ไหม
ไหนแกบอกไม่มา มามามาเขาเตรียมกันไงเขาเตรียมกัน
เออเขาเตรียมกัน
ข่อยรู้ ข่อยรู้ข่อยรู้
พี่อ้อหนูแค่แกล้งเรา
ไม่ไม่ไม่ไฟไฟข้างบนไม่มีแล้วนะ
พี่อ้อพี่อ้อหนูแค่แกล้งเมา
มันร่วงหมดแล้ว
โอ้แค่แกล้งเมา ไม่จริงอ่ะเองเมา
หนูแค่แกล้งเมา
เสียงเหมือนเมาจริง
เห็นไหม
ก็พี่อ้อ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 
โอ้
ผมก็บอกแล้วครับ
เอาพี่หายพี่หายพี่อยู่ไหน
ไม่ถึงไม่
พี่หาย พี่หายพี่หาย
ไม่
พี่
พี่อ้อ
มันหลุดมันหลุด
พี่อ้อผมก็ถึงบอกไง
ยังไม่มา
เออ
ไอ้เหี้ย
ผมก็ถึงบอกไงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อ้อเดี๋ยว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 
หัวเขา
ไม่เอา
ลงดีเจเสียใจ
เฮ้ยผัวเขา
อันหลังเพิ่นอันหลังเพิ่น
พี่แจงบอกผัวเขาไม่ใช่ผัวเรา
ไม่ไม่ไม่ผมนึกบอกไง ผมไปหาผู้สาวอยู่หน้ามันเรียม
บ้า
แล้วก็ถามว่าก๊อฟไปไหนบอกก๊อฟไปห้องน้ำอ้ายเรารู้กันหมดแล้ว เซอร์ไพรส์เห็นเป้า
เออสบายของจริง
เซอร์ไพรส์อันนี้ของจริงเลย
ทำไมทำไมทุกคนเป็นคนแบบนี้อ่ะ
พี่อ้อจริง ๆ มันเซอร์ไพรส์กว่านี้เว้ย จริง ๆ ออยพลมาถึงจากห้าโมงเย็นแต่รถมันพัง
แต่รถเสีย รถเสียใหม่มาห้าโมงพร้อมนี้เลย
ร้องไห้
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวน้องๆอายุสั้นไม่เอาไม่เอา
เมาไหมเนี่ยเมาไหม
พี่แจ็ครอนานปะ
ก็
ขอบคุณทุก
ไม่
นอน
คน
ได้เจอพี่แจ็
มาด้วย
เลย
คนานมาก
โอ้โห ยังหลอกขึ้นเลยอ่ะ
หล่อขึ้น
อ้วนขึ้นหรือเปล่า
ทำไมนิสัยแบบนี้
เห็นไหมเตรียมกันเห็นไหม
ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ไม่จัดแล้ว
ไม่เป็นไร ยิ่งยิ่งหนูมารู้ว่าพี่บอก พี่ไม่จัดละ
โอ้โห
ดีเลย
เอ้าไฟหายไปไหนวะ
ไม่ ฮะ
เฮ้ยไฟอ่ะไฟอ่ะไฟล่าง
ว่านี่นี่เขายิ่งรู้ว่า
ไม่
เลย
เขายิ่งรู้ว่าพี่ไม่จัดเรายิ่งดีหนักเลย
มันร่วงร่วงหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นน่ะมันยังสวยอยู่พอตอนนี้สวยไฟหล่นแล้ว
โอ้ยตอนแรกเข้ามานี่
โล
ร่วงหมดเลย
ล่วงหมดเลย ร่วงหมดเลยป้ายร่วงหมดเลยเนี่ยเหลือ
โล
ก็มึงไปซ่อมไฟนี้ให้มันสวยๆเพื่อถ่ายรูป
โอ้
จะไปซื้อไวน์
โหนี่ต้มหูหายข้าง
กูนึกว่า
กินเหล้ากินเหล้า
รถยามเดินมาข้างรถกูไอ้เหี้ย
กินแล้วกินแล้ว
มาตีกูทำไมกูไม่เกี่ยว
ออยพี่แค่แกล้งเมาเฉยนะ
แย่งจริงนะ
แกล้งจริง
ไม่แกล้งหรอก
พี่พี่แค่แกล้งพี่แค่แกล้งพี่อ้อยเฉยว่าพี่แบบเมามาก
ดูตาย อ๋อ เหรอ
เมา
ไม่
เอาจริง
เมาจริงเมาจริงนี่อันนี้เมาจริง
แกงเสมือนเลย
แก้วแตกไปใบแล้ว
แก้วแตกบอกให้กูรวยอ่ะกูรวยโอเค
ไม่ดึงดึงดึงเวลาไงเพื่อที่จะไอ้นี่ไงดึงเวลาไง
จริงๆอะหนูคือดึงเวลา
ไม่ตั้งแต่ไปบอกเขารวยรวยรวย
เออ เออ
พี่อ้อพี่อ้อไม่สังเกตหรอจริงๆเราต้องกลับแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้
เฮียอะไรวะรวยรวย
ไม่คือดึงเวลาไง
สองทุ่มครึ่ง
ถ้าออย ถ้าออยรถไม่เสียออยจะมาพอดีอ่ะ
อ๋อ
ใช่จะมาจะมาไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
อะไรเลย
อ่าตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้
เรื่อง ตอยอ่ะ
เนียนเนียน
เออเอาตรงนี้
โทรมาตอนตอนกี่โมงถึงบ่ายสามเนาะ
โอ้ดีแล้ว
พี่เพิ่งคุยกับออยมาตอนบ่าย
ว่าไม่ได้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออยก็บอก พอหนูไม่ได้ยินพี่อ้อบอก
มัน
ออยบอก
แขวนยากแล้วเออ
พี่บอกออยแล้วว่าไม่ได้จัดหรอก เออ เพราะว่าแบบ อะไรวะลูกโป่งมาไม่ทันแล้วก็โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค
นี่พี่
ๆอันนี้ก็เพิ่งสูบเลยนะ
ยกให้เลย เอากลับบ้านเลยนะ
เอากลับบ้านไปด้วย
พร้อมที่สูบลมด้วยกล่องด้วยอะ
อ่ะถ่ายรูปไปไปถ่ายรูปถ่ายรูปเปิดไฟเปิดไฟให้แกถ่ายไป
ไฟมันอยู่ไหนเนี่ย
พร้อมน้ำตาเนี่ยเหรอ
เอ
เต็มเต็มอัลบั้ม
กด
อ
ยัง
กดไม่ถูก
เต็มอัลบั้มยัง
เอา
เปล่าเปล่าเมื่อกี้แกไม่ได้ถ่าย
หมดเลย
ร่ำรวยเงินทองขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุเป็นหมื่นปีพันปีสา
รักพ่อก่อนไหม สรุปมันเกิดใคร
ตกลงวันเกิดใคร
ไม่บอกมา แค่อ้วนเอง
โอกาสเป็นของผู้กล้า
ไป
ยิ้มหวาน
ไหวไหมยิ้มหวาน
ยิ้มหวานอีกทีไอ้ที
ยิ้ม
ผมพี่เอาบังหมดเลยปะ
ไปแล้ ว
บอกกันดิ
พี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อผมไปอีกฝั่งหนึ่ง
ผมผมผมบัง
อ่า
ยิ้มหวาน
อีกแล้ว
เอ้ยตายขา
ตายแล้วไม่จะเมาอ่ะ
ไหนบอกไม่เมาไง
โอ้โห
ไม่เมา
ถึงว่ากินเหมือนมึงอ้วกมานั้นเลย
เหม็นน่ะ
เปรี้ยวเลย
ไม่ได้แล้ว ไม่เมาพี่
เหม็นน่ะ
หนูแกล้งเมาพี่
ล้างปากหน่อยล้างปากหน่อย
หนูแกล้งอ๋ออันนี้ล้างปากอีก
เหมาะเหม็นอ่ะ
ลุกขึ้นนี่ดูนะไอ้นี่มันที่ยีตูด
เอาเหรอ
อุ๊ยตายแล้วเอามามา
พอไหม
มามามา
อันนี้ของของเขาเหรอหรือว่าเขามีให้
อย่าทำนะ
หนูแกล้งเมาเฉยพี่
แล้วที่อ้วกไงแกล้งอ้วกเหรอ
โว้ยนี่เต็มเลยนี่
อ๋อเขาจะไปให้ได้มา
ใช่
ไปบ้านให้
หนูแค่แกล้งเมา
ไม่คิดว่าจะเจอวันนี้เลยไหวป่ะ
อ่ะ ไหว
ไหวไหมวัยรุ่น
หายแล้ว